นี่นะคะ ดอกจะมีดอกแบบนี้ แล้วก็ดอกสีม่วงนี่นะคะ เออสีชมพูใช่ไหมสีชมพูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นดอกเอ่อ
ม่วงชมพู
สีเหลือง อันนี้ก็จะเป็นสลับสีกันไปนะคะ นี่สวยมาก อันนี้สีชมพูเข้ม แล้วก็จะมีแบบสีเขียวๆนะคะ อันนี้ก็สีชมพูเข้ม สีชมพูอ่อน โอ้ย สุดยอด สวยมากนะคะ นี่ สวยมากๆเลย แล้วก็จะมีสีขาว สีขาวอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสีขาว นี่เป็นดอกสีเหลือง นี่ก็จะเป็นดอกสีขาวนะคะ แปลงสีขาวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีขาว กำลังบาน นี่สวยมาก ดอกใหญ่ๆนะคะ นี่ สวยมาก สีขาว แปลงสีขาว สวย
ไอโอ
มาลมเย็นมากเลย เห็นไหมคะ วิวสวยๆ ถ่ายแล้ว นี่นะคะ โอ้ยดอกไม้สวยๆ ไปพี่โอไป
โทรศัพท์แต่ของกันไปเอาโทรศัพท์แต่ของกันได้ไง
ดอกเบญจมาศนะคะ สวยๆเลย นี่นะคะ ก็สามารถขึ้นมาชมวิว ฝั่งตรงข้ามก็จะมีเขามาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เขาก็ทำเป็นอันนี้เนาะ นี่นะคะ นี่ชมวิว อันนั้นก็เป็นโรงคั่ว เอ่อ คั่วกาแฟ นะคะ โรงคั่วกาแฟ วิวสวย